สวัสดีครับ ผมนะครับคุณครู Chaiya Tip กุลนะครับ สังกัดวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษนะครับแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการตรวจซ่อมเครื่องรับโทรทัศน์อาการจอมืดนะครับ การตรวจซ่อมเครื่องรับโทรทัศน์อาการจอมืดนะครับ เพราะนั้นลำดับการตรวจเช็คนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ก็จะใช้ โทรทัศน์สี 14 นิ้วนะครับยี่ห้อโซนี่นะครับเป็นสื่อนะครับที่ใช้ประกอบนะครับการสอนนะครับ อันดับแรกนะครับ พอเปิดเครื่องมานะครับถ้า จอมืดนะครับจอมืดคือให้ทำการตรวจเช็คภาคจ่ายไฟก่อนนะครับ ให้ตรวจเช็คซึ่งการตรวจเช็คภาคจ่ายไฟนะครับอันดับแรกนะครับนะ ให้ทำการนะครับ ตัดฮอเอาออกก่อนนะครับฮอเอาคือ ถ้าเราดูตามวงจรนะครับฮอเอาคือ ตำแหน่งนะทรานซิสเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอเอานะ ตัวนี้นะแล้วก็ให้สังเกตนะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้คือตำแหน่งขา C นะครับมันจะต่อ มาที่ไฟแบตนะครับต่อเข้าที่ขาไฟแบตนะแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวของทรานซิสเตอร์นะฮะจะติดอยู่บนแผ่นระบายความร้อนให้ทำการถอดตัวออกมาเลยนะครับถอดออกมานะครับ พอถอดออกมาปั๊บนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คที่ภาคจ่ายไฟนะหรือภาค power supply ก่อนนะครับนะ อันดับแรกให้ทำการเช็คไฟนะครับ ไฟ300นะครับถามว่าไฟ300อยู่ตรงไหนนะครับไฟ300คืออยู่ที่ C 400 โวลต์นะครับให้มาดูที่เครื่องนะครับดูที่เครื่องเป็นหลักนะครับ อันนี้คือถอดออกมาแล้วนะครับทำการถอดฝามาเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ จุดที่เราจะเช็คนะครับ ให้เราดูนะฮะ C นะฮะ C 400 โวลต์นะครับ นะ C ตัวนี้นะครับนะซึ่ง C ที่ภาคจ่ายไฟนะครับมันจะมี2ตัวที่ตัวใหญ่อยู่2ตัวก็คือ C 400นะครับ400 โวลต์แล้วก็ C 160 โวลต์นะครับมี2ตัวนะครับถ้าเป็นไฟ300ให้เช็คที่ C 400 โวลต์นะครับนะ เพราะนั้น พอเราหงายขึ้นมานะครับนะแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับให้ตั้ง range 1,000 โวลต์ DC นะครับนะ ตั้ง range 1,000 โวลต์ DC นะครับแล้วก็ ขั้ว ลบนะครับแต่ที่ลบแล้วก็ขั้วบวกนะครับแต่ที่บวกนะครับนะ ตั้ง range 1,000 โวลต์ AC นะครับนะ แล้วก็สวิตช์อย่าเพิ่งเปิดนะครับนะแล้วก็ให้ทำการเสียบปลั๊กนะครับนะ เสียบปลั๊กนะครับนะแล้วก็มือให้อยู่ที่ตำแหน่งสวิตช์นะครับนะ แล้วก็กดนะครับกดให้กดใช้แป๊บเดียวนะครับ นะครับเข็มจะกระดิกขึ้นประมาณ300นะครับประมาณ300โวลต์นะครับเพราะว่าเราตั้ง range 1,000นะครับนะ300โวลต์นะครับนะ เพราะฉะนั้น พอไฟตรงนี้มีนะครับให้เราสังเกตนะครับนะ ถ้าไฟตรงที่ C 400 โวลต์เขาเรียกว่าไฟ300มีปั๊บนะครับก็แสดงว่าในส่วนของข้างหน้านะครับข้างหน้าก็เริ่มจากปลั๊กนะครับ สวิตช์ฟิวส์นะครับ line transformer ต่างๆนะครับจนทั้ง ถึงไดโอด bridge นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหา นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราวัดแล้วมันไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าเราวัดไป300แล้วมันไม่มีนะ ลำดับต่อไปคือเราก็ให้มาเช็คไฟเข้าที่ไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge คือไดโอดตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเช็คก็คือให้เช็คไฟเข้า ไฟเข้าก็คือเป็นไฟ220โวลต์ AC ตำแหน่งที่เราจะเช็คหรือที่จะวัดก็คือให้วัดขาตรงกลางของไดโอด bridge นะครับซึ่งไดโอด bridge จะมีอยู่4ขานะครับให้เราวัดขาตรงกลางนะครับแล้วก็ตั้งย่านวัด250โวลต์ AC นะครับเพราะว่าไฟเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นไฟ AC นะครับไฟ AC 220โวลต์นะครับนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะวัดให้ดูนะครับนะ พอเราตั้งย่านวัดมิเตอร์เสร็จนะครับนะฮะเราก็มาดูที่ตัวไดโอดนะครับไดโอด bridge นะครับตำแหน่งขาก็คือขา ตรงกลางนะครับที่ว่านะครับคือขา2กับขา3นะครับ ขา2กับขา3นะครับคลิกดูนิดนึงนะครับ เพราะนั้นไดโอดให้สังเกตฮะไดโอดจะมี4ขานะครับ ให้วัดขาตรงกลางเป็นหลักนะครับนะ ขา2กับขา3นะครับให้ตั้งย่านวัด250โวลต์ AC นะครับแล้วก็วัดนะครับแล้วก็กดสวิตช์ดูนะครับนะ ดูนะเข็มนะเข็มก็อ่านได้ประมาณ200นะ220 225ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าไฟตรงนี้มีนะครับถ้ามีไฟ เข้า AC มันมีนะครับนะก็แสดงว่า ในส่วนของข้างหน้านะข้างหน้าตั้งแต่พวกปลั๊กนะครับนะ ฟิวแรงต่างนะครับจนทั้งถึงไดโอด bridge แต่ว่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับเราวัดแล้วไฟ AC ไม่มีที่ไดโอด bridge วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับก็ให้ไปทำการตรวจเช็คนะครับส่วนของข้างหน้าส่วนข้างหน้าก็มีพวก สวิตช์ power นะครับสวิตช์ power หรือสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้นะครับ หรือฟิวนะครับนะ ซึ่งหรือบางเครื่องหรือบางยี่ห้อนะให้เช็ค R กระเบื้อง R กระเบื้องคือ R 4.7 โอห์ม7 วัตต์นะครับนะหรือถ้าส่วนอื่นดีก็ให้เช็คพวกสายไฟนะครับสายไฟนะหรือลายปริ้นต่างๆอาจจะขาด นะครับนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของไฟ ไฟเข้าหรือไฟ300โวลต์นะครับก็มีแค่นี้นะครับ ลำดับต่อไปคือเราให้ทำการตรวจเช็คไฟออกหรือเรียกว่าเช็คไฟร้อย นะครับไฟร้อยนะครับนะ เช็คไฟร้อยเช็คตรงไหนนะครับก็คือเช็คที่460โวลต์นะครับเพราะนั้นเราต่อไปเราก็หาว่า C ตำแหน่ง C 160โวลต์อยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับนะสำหรับเครื่องนี้ก็คือนะ คือตัวนี้ นะ460โวลต์คือตัวนี้ นะครับนะ460โวลต์คือตัวนี้นะอย่างที่บอกนะ460ก็คือเป็น C ไฟออกนะครับไฟออกเรียกว่า C ไฟร้อยส่วน C 400โวลต์เขาเรียกว่า C ไฟเข้าหรือ C ไฟ300โวลต์นะครับนะ เสร็จแล้ว คลิกลงมาเพื่อที่ทำการตรวจวัดนะเหมือนเดิมนะเราบิดตำแหน่ง selector นะครับมาตำแหน่ง250โวลต์ นะครับตำแหน่ง250โวลต์นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใช้สายวัดนะครับ สีดำนะครับแตะที่ขั้วลบหรือแตะที่ ground นะครับนะ สายสีแดงก็แตะที่ขั้วบวกนะครับนะ วัดคร่อมได้เลยนะครับนะ ซึ่งตัวนี้คุณจะทำเป็นสายหนีบสายคีบไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้ได้ประมาณ100ซึ่ง ในทีวีทั่วไปเขาเรียกว่าไฟร้อยนะครับ ขึ้นประมาณ110 115โวลต์นะครับเห็นไหมฮะตั้งเลี้ยง210โวลต์นะ ได้ประมาณ115โวลต์นะครับ ถ้ามีไฟออกนะครับถ้ามีไฟออก115โวลต์หรือเรียกว่าไฟร้อยปกติก็แสดงว่าวงจร ภาคจ่ายไฟหรือเรียกว่าภาค power supply ของเรานะครับ ไม่มีปัญหาหรือมันดี นะครับนะมันดีนะแต่ถ้าเกิดว่านะครับ เราวัดแล้วมันไม่มีนะครับไฟร้อยไม่มีนะครับ เราก็ให้ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับต่างๆของภาคจ่ายไฟ นะครับเช็คอุปกรณ์ต่างๆของภาคจ่ายไฟซึ่งแล้วแต่ยี่ห้อหรือแล้วแต่รุ่นนะครับนะ ซึ่งลำดับขั้นการตรวจเช็คนะในเบื้องต้นก็จะเช็คพวก ทรานซิสเตอร์นะครับเช็คทรานซิสเตอร์เช็คไดโอดนะครับไดโอดเช็คซินเนอร์ไดโอดนะครับแล้วก็ R start นะครับพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้คือมันจะ พังง่ายนะครับนะถ้าเกิดว่าเช็คอุปกรณ์ทุกตัวนะครับถ้าไม่มีตัวเสียก็ให้ทดลองเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็น IC ก็ให้เปลี่ยน IC นะครับ วงจร switching regulator หรือวงจรควบคุมนะครับนะ สุดท้ายก็อย่าลืมเช็คตัว switching regulator นะซึ่งตัวนี้จะเป็น ทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ก็ได้เป็น IC ก็ได้เป็น FET ก็ได้ซึ่งตัวนี้สังเกตได้ง่ายว่ามันจะติดแผ่นระบายความร้อนนะครับให้ถอดเช็คถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ให้ถอดวัดธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็น FET ก็ให้ถอดวัดนะครับแต่ถ้าเป็น IC นะครับบาง IC บางตัววัดไม่ได้นะครับบางตัววัดได้ถ้าช็อตนะครับ สำหรับการตรวจเช็ค เครื่องรับโทรทัศน์นะครับหรือการตรวจซ่อมเครื่องรับโทรทัศน์นะอาการจอมืดนะครับหรือการตรวจซ่อมภาคจ่ายไฟเครื่องรับโทรทัศน์ ในเบื้องต้นก็มีแค่นี้ครับ ไปเดี๋ยวลองดูสิได้ไหม ปิดเลยปิดเลยใช่ไหม